ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทุกอนุเวลา ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงเกิดขึ้นเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างต่อเนื่องทุกอนุเวลา ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน เดินทางเป็นกระแสครอบคลุม ทั่ว ทุกโครงสร้างนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อนำเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดศูนย์กลางดวงกลม หน่วยย่อยๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นตลอด ดึงดูดธาตุละเอียดและหยาบ ประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ บังคับธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วน เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทั้งหมด ชีวิตเป็นยังอยู่ ของนิทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพิ่มขึ้นตลอดทุกอนุเวลา ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของ เมื่อรับรู้ รับการ สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ จาก กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพิ่มมากขึ้นทุกอนุเวลา ในความหมาย การใช้ บุญ บารมี ในความหมายของบุญ ยังหมายถึง ส่วนที่ มีธรรมกิเลส ธรรม อัพยากตาธรรมาซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง และธรรมที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ประกอบ เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สมบูรณ์ หมายถึง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ไม่มีธรรมโลภโกรธหลง ความหมายของคำว่าบุญ หมายถึง ธรรม ที่มีทั้งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และธรรม ที่เป็นโลภโกรธหลง ดังนั้น เมื่อ ใช้บุญ เพื่อชีวิตเป็นยังอยู่ จึงทำให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถูกเปลี่ยนเป็นธรรมโลภโกรธหลง ทำให้ผลรวมของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ลดลง เมื่อใช้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ยิ่งใช้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ มาก ขึ้น ยิ่งทำให้เกิดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพิ่มมากขึ้น ดังนั้น เมื่อใช้บุญ มากยิ่งทำให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลลดลงมาก เมื่อใช้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มาก ยิ่งทำให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพิ่มมากขึ้น การสร้างบุญ หมายถึง การให้เส้นทางไหลเวียน ให้กับกระแสบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และให้เส้นทางไหลเวียน ธรรมโลภโกรธหลง ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง ที่มีศูนย์กลางณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การสร้างบุญ จึงหมายถึง ให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นเส้นทางไหลเวียนให้กับกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และให้เส้นทางไหลเวียน ให้กับ กระแสธรรมโลภโกรธหลง จึงทำให้ผลลัพธ์รวม เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไม่มาก จึงเป็นความหมายของคำว่าการสร้างบุญ การสร้าง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นการให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กระแสบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไหลเวียน ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้เส้นทางไหลเวียน ให้กับธรรมโลภโกรธหลง ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง ผลรวม จึงเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น เป็นการ ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดขึ้นเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างต่อเนื่องทุกอนุเวลา ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งขึ้นตลอด ท่ามกลาง วิกฤต ที่รุนแรง ที่เกิดจาก ธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เช่นธรรมโลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นสภาวะรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อนำเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมโลภโกรธหลง มาพัฒนาปรับปรุงสร้างขึ้นใหม่เกิดเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตทั้งหมด ที่รุนแรง ที่ทำโลภโกรธหลงหลอกลวงว่าไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่สามารถ ที่จะมีหนทางหลุดออกจากวิกฤตได้ ไม่สามารถ ที่จะกู้ กลับคืนได้ ซึ่งเป็นการหลอกลวง ต้มตุ๋น ปิดบังอำพราง เป็นเล่ห์เหลี่ยม เพทุบาย เป็นการสร้าง กฎกติกาบังคับควบคุม ให้อยู่ในกฎกติกาของธรรมโลภโกรธหลง บังคับข่มขู่ ทำร้ายทำลายเสียงดัง เพื่อให้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้ธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงว่า วิกฤต ทั้งหลาย แก้ไขไม่ได้ วิกฤตทั้งหมดไม่มีทางออก วิกฤตทั้งหมดไม่สามารถ กู้กลับคืนได้ ซึ่งเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมโลภโกรธหลงทั้งหมด วิกฤตทั้งหมด อุปสรรคปัญหาทั้งหมด แก้ไขได้หมด หยุดวิกฤตทั้งหมดได้หยุดปัญหาหยุดอุปสรรคทั้งหมดได้ แก้ไขได้สร้างขึ้นใหม่ได้กู้คืนกลับมาใหม่ได้ ให้ดีขึ้นกว่าเก่าได้เพราะ วิกฤตทั้งหมดนั้น เกิดจาก เครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรม ทั้งหลายที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมทั้งหมดเปลี่ยนไปมา อยู่ตลอดทุกอนุเวลา การหยุดวิกฤตการแก้ไขวิกฤต การกู้คืน วิกฤตให้กลับมาไม่สู่สภาวะของวิกฤต ให้สู่สภาวะ รุกเข้าหาวิกฤต ทำได้อย่างสมบูรณ์ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกบังคับควบคุมสั่งการ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์รวมศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นทุกอนุเวลา ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ชีวิตเป็นยังอยู่ คือ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เกิดขึ้นใหม่ๆทุกอนุเวลาอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวตนที่แท้จริงของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เช่นในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของ ตัวตนที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของ คือเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำธรรมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างสมบูรณ์เป็นปกติทุกอนุเวลา ทำโลภโกรธหลง หลอกลวง ไม่ให้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดของ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศทั้งหมด ทุกส่วน เป็น เครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดของธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเกิดขึ้นใหม่ตลอดทุกอนุเวลาณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ถูก ร่วม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทำโลภโกรธหลงหลอกลวงไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วน ที่ทำโลภโกรธหลง หลอกลวง บังคับได้ ไม่ให้ ร่วมเป็นเส้นทางเป็น ไม่ให้ร่วมเป็นสื่อนำไม่ให้ร่วมเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ตัวเองซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง ไม่ถูกเปลี่ยนเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงทั้งหมด ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ธรรมโลภโกรธหลง ที่ลุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างต่อเนื่องมากมาย ที่เกิดจากการขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ครอบคลุมไปยังธรรมของกิเลสธรรมของอัพยากตาธรรมา ที่รุกเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสของธรรมอัพยากตาธรรมาของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ พบกับธรรมโลภโกรธหลง มากขึ้น จากการขยายขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอน เป็นโอกาส ในการ ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมโลภโกรธหลงทั้งหมดให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตทั้งหมดอุปสรรคทั้งหมด ปัญหาทั้งหมด จึงเป็นโอกาสของการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ให้เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เกิดยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์เกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เกิดยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไป นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป